สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็เห็น FC หลายคนนะครับ ถามมาว่าเวลาจะไปหว่านแหหรือลงปลานะครับ <laughs> ควรเลือกแหแบบไหนฮะท่านผู้ชม ก็ จะพาไปชมตัวอย่างครับ ถ้าเป็นบ่อปลาบึกปลาสวายที่มันไซส์ใหญ่ๆครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นแหประมาณ 10 เซนถึง 16 เซนฮะ เราจะพาไปดูตัวอย่างแหท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวไก่สารคามด้วยนะครับผม นี่ท่านผู้ชม จะพาไปดูแหปลาบึกก่อนนะครับ เนี่ยถ้าเป็น ปลาใหญ่ไซส์ใหญ่แบบนี้ฮะท่านผู้ชมก็ อันนี้แหกี่เซนนะครับ 10 นี่ท่านผู้ชม
10 เส้น
แห10 เซนเอ็นเบอร์ประมาณ50นะฮะ
ถั่วต้ม
<laughs> นี่ท่านผู้ชมก็เลือกเอ็นเบอร์ใหญ่ๆแล้วก็ตาห่างๆนะ นี่ก็ผืนหนึ่งครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูว่ามันห่างแค่ไหน ครับป้าเจออยู่ อันนี้ก็10ประมาณ10 เซน11 เซนฮะ ก็เอ็นเบอร์
70
โอ้ นี่ท่านผู้ชมเอ็นเบอร์70ฮะ นี่ฮะ ก็คือปลาไซส์ประมาณนี้ไม่มีทางขาดแน่นอนนะท่านผู้ชม นี่ก็คือวิธีการเลือกแหนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างอีกทีฮะ นี่ท่านผู้ชม เอ็นเกลียวนี้ก็ดีครับท่านผู้ชม นี่ฮะเอ็นเกลียวนี้มันก็คือมันจะหลายเส้นนะครับ แล้วก็เป็นเกลียวคล้ายๆกับด้ายฮะ ข้อดีของมันก็คือ มีความเหนียวทนทานครับ นี่ ตาก็จะใหญ่ครับอันนี้ก็ประมาณ8 เซนนะท่านผู้ชมนี่ ถ้าเป็นปลาบึกปลาสวายก็คนจะเป็น นี่ฮะเลือกตั้งแต่8 เซน10 เซน14 เซน15 เซนไปครับท่านผู้ชม
ลาก่อนนะครับ
<laughs> ยังไม่ลาลูก อันนี้ก็เหมือนกันฮะนี่ฮะดูท่านผู้ชม เนี่ย เอ็นเกลียวเอ็นบิดเอ็นบิดก็มีนะท่านผู้ชม เอ็นบิดนี้ก็คือมันจะเป็นแบนๆนะครับ แล้วก็มันจะเป็นมันบิดนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็มีความเหนียวเหมือนกันนะ ปลาบึกไซส์30-40 โลนี้ก็สบายครับผม ไป แต่ถ้าเป็น ปลานิล นี่ท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นปลานิลนะครับก็จะใช้แหประมาณ5 4 เซน5 เซน6 เซนก็แล้วแต่บ่อนะครับ แล้วก็เอ็นจะใช้เบอร์เล็กครับประมาณเบอร์35 30นะครับ มันถึงจะถูกปลานิลง่ายนะครับผม ครับ นี่ก็คือวิธีการเลือกแหนะครับที่ FC หลายคนถามมานะครับ นี่ท่านผู้ชม ถ้าเป็นปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กก็จะแหเล็กนี่แล้วท่านผู้ชม อันนี้ก็สำหรับปลาขาวเล็กๆครับ ปลาแล้วก็ปลาธรรมชาติจะใช้แหเล็กแหที นี่ครับท่านผู้ชมถ้าเป็นปลานิลก็อย่างที่ผมบอกครับนี่ ก็ประมาณ4 เซน5 เซน6 เซนครับนี่ฮะแล้วก็เอ็นจะเล็กมากสังเกตเห็นฮะ เอ็นนี้จะเล็กกว่าอันเมื่อกี้ฮะอันนี้ก็เบอร์ประมาณเบอร์30หรือ35นี่ฮะเอ็นจะเล็ก อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่สำหรับแหปลานิลนะ ปลานิลปลาตะเพียนครับพวกนี้ ถ้าหว่านถ้าเป็นปลานิลนี้หว่านอันนี้กับอันเมื่อกี้นี่ สู้นี้ไม่ได้ท่านผู้ชมนี่ฮะ แต่ถ้าปลาใหญ่เป็นพวกนี้ก็สู้อันผืนใหญ่เมื่อกี้ไม่ได้ท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่า มันจะขาดครับแล้วก็มันเร็วไม่สู้ไอ้พวกเมื่อกี้ฮะไป นี่แหละครับการเลือกแหครับ ก็สำหรับFC ที่ถามวิธีการเลือกแหนะครับก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็มีขายครับผมก็ราคาตั้งแต่ แหผืนละ 1,500 1,600ก็มีครับ 1,700หรือผืนละ1,000 กว่าบาทนี้ก็มีครับท่านผู้ชม หาซื้อได้ตามเว็บตามกลุ่มฮะ กลุ่มเซียนแหเพชฌฆาตน้ำจืดครับผมคือหว่านปลา นี่ฮะ <laughs> แหคู่กันนี่กำลังปลดปลาครับ โอ้ยกำลังโดนเลยท่านผู้ชมนู่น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  แหเดียวโดน2 ตัวฮะ น้องเฟิร์สเจอไหมลูก ไหนน้องเฟิร์สอยู่ไหนลูก โอ้ยนี่ก็โดนนะท่านผู้ชม <laughs> นี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเอามาปลดฮะแต่ว่านี่ก็โดนอีก 1 2 3ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับดูครับพี่น้องน้ำเดือดครับดูพี่น้อง <laughs> โอ้ยดูพี่น้อง นี่มันอะไรพี่น้อง เอาปลาคอนพี่น้องเอาปลาคอน <laughs> แหใครดีคนนั้นได้ครับ โอ้ยนี่พี่น้อง ดูฮะ ดูนี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ของแท้ครับโอ้ อะไรกันพี่น้อง อะไรกันพี่น้อง เอาปลาคอนครับ บัตร 3,500 บาทครับพี่น้อง ดูเอาครับ ทีเดียวคุ้มพี่น้อง ดูฮะ คุ้มพี่น้อง กองเชียร์ไม่ต้องครับ กองเชียร์ไม่ต้อง <laughs> ดูพี่น้อง